ขายไทยต้นปี สองพันยี่สิบสอง ส่งเสียงกระซิบราคานี้เหมาะสมไหม ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ ปีหน้าก็มีรถยนต์รุ่นใหม่มาทำตลาดประมาณหนึ่ง คิดว่ารถยนต์ไฮไลท์สำคัญคงจะมีประมาณ ห้าถึงหก รุ่นที่พอทำให้หัวใจตื่นเต้นได้บ้าง แต่ก็มีรถยนต์บางแบรนด์ ที่ไม่ถือว่าเป็นกระแสพูดถึงมากนัก ก็จะเตรียมเปิดตัวรถบางรุ่นในไทยช่วงไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง รถที่มีกระแสไม่ค่อยจะแรงมากเท่าไหร่นั่นก็คือ Hyundai Creta จะมีกำหนดการเปิดตัวในไทยไตรมาสหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง ตัวรถอาจโชว์คันจริงที่งาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง แน่นอนว่าจะต้องนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียเจ้าเก่า ตัวรถจะอยู่ในขนาดเดียวกันกับ เอ็ม จี แซด เอส เพราะยาว สี่พันสามร้อย มิลลิเมตร เป็นรถทรงกล่องไม่ได้เพรียวแบบ Honda เอช อาร์ วี โฉมใหม่ สเปคจากฝั่งอินโดนั้นอาจจะดูธรรมดา เพราะเป็นแค่เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ธรรมดา หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แต่สมรรถนะนั้นบอกได้เลยว่า เอ็ม จี แซด เอส หนึ่งจุดห้า ลิตร เทียบไม่ติด อุปกรณ์มาตรฐานของ Hyundai Creta ตัวท็อปอินโดนีเซียจะไฮโซมาก ด้วยหลังคาแก้วพาโนรามิกบานโต พร้อมระบบเปิดปิดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Smart Sense ระบบฟอกอากาศ เบาะนั่งระบายอากาศได้เป็นต้น ให้ของดูดีขนาดนี้ทำให้หลายคนกังวลใจด้านราคา และนี่คือราคาที่ดีลเลอร์ฮุนไดไทยแลนด์ ได้รับระลอกที่สองจากทางตัวแทนจำหน่ายจากโซจิสึ แหล่งข่าวระบุว่า ราคาตัวท็อป Hyundai Creta อาจมีสิทธิ์กระโดดไปที่ หนึ่งล้านกับหลักหมื่นบาทปลาย หรือราคาไม่ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท แต่ทั้งนี้ราคาที่ทางดีลเลอร์ได้รับซาวเสียงมานั้น ยังไม่มีใครยืนยันว่าจะเป็นราคาที่แท้จริง หรือราคาจริงอาจจะถูกกว่านั้นก็ได้ ไม่มีใครรู้จนกว่าจะถึงวันเปิดตัวช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันยี่สิบสอง แต่ถ้าทางบริษัทซาวเสียงครั้งแรก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ซาวเสียงครั้งที่สอง หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทนี้ ก็มั่นใจได้เลยว่าครีต้าโฉมใหม่นี้ ราคาในไทยคงไม่ถูกแน่ๆ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ